สวัสดีครับ ผมจุมพล รุกขรังษีจากบริษัท เจโร อินโนเวชั่น จำกัด เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายถุง jumbo bag ถุง big bag สำหรับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ก่อนที่ผมจะเข้ามาอยู่ใน บี เอ็น ไอ นะครับ การทำธุรกิจของเราก็คือการเข้าไปพบกับฝ่ายจัดซื้อของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ไปคนเดียวนะครับ บางครั้งก็ได้พบ บางครั้งก็ไม่ได้พบนะครับ บางครั้ง ก็ได้รับการปฏิเสธนะครับจากลูกค้านะครับ เพราะว่าเขาไม่รู้จักเรามาก่อนนะครับ แต่พอเข้ามาอยู่ใน บี เอ็น ไอ Chapter Power นะครับ เพื่อนๆพาเราเข้าไปหาธุรกิจหรือหาโรงงานอุตสาหกรรมนะครับทำให้เรานะครับมีโอกาสได้พบกับเจ้าของโรงงานหรือพบกับฝ่ายจัดซื้อนะครับ ด้วยการทำงานเป็นทีม มีการช่วยเหลือของเพื่อนๆ แม้แต่บางโรงงานเราไม่ได้เข้าไป เพื่อนๆเข้าไปก็ยังมีแนะแนะนำให้เราทำให้เรารู้สึกว่านะครับการทำธุรกิจเราไม่ได้เดินอยู่คนเดียว มีเพื่อนๆมาช่วยเหลือเรา ก็ขอขอบคุณคุณเจนมีโชคที่แนะนำให้ผมรู้จักกับ บี เอ็น ไอ Power Chapter โคราช แล้วขอบคุณเพื่อนๆใน บี เอ็น ไอ Chapter Power ทุกคน และขอบคุณ บี เอ็น ไอ Thailand ขอบคุณครับ